จังหวะทำแล้วกัน โอ้โหแต่ว่า damage 8 ล้านเลยเหรอ 8 ล้านนี่ไม่ได้มี support นะครับผม 8 ล้านไม่มี support เซลล์ม่วงเรา 23 ล้าน โอ้ 24 คิมันขนาดนี้เลยเหรอวะ เท่าโกฮังเลยอะโอเคนะครับผม สวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ หลังจากคลิปรีวิวโกฮังฟ้าเวอร์ไวคราวนี้มาถึงคลิปรีวิวเซลล์ม่วงกันบ้างดีกว่านะครับ เซลล์ม่วงเวอร์ไวครับผมมาลองดูความสามารถกันว่าหลังจากการ EZA มันจะแข็งแกร่งขนาดไหนเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับผม ความสามารถผู้นำหลังจากการ EZA เนี่ยผู้นำนำให้กับตัวอะไรก็ได้นะคีบวก2 ATK Defense บวก50 ทุกอย่างนะครับถ้าไม่ตายเพิ่มดาวเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่แล้วพอ ผู้นำหลังจากการ EZA นำให้กับทีม Android Cell Saga คีบวก4ทุกอย่างบวก 180% แล้วก็ทีมตัวร้ายสีม่วงคีบวก3ทุกอย่างบวก 130%นับว่าดีมาก ดีเพราะว่ามันนำเซลซาก้าคี4และ 180 นี่แหละ เพราะของเก่าแม่งนำง่อยมากๆจริงๆ ทีนี้ก็คือทีมเซลซาก้าเนี่ยจะได้แบบว่า ดูดีขึ้นมาเยอะจากผู้นำของเซลเองนี่แหละครับผมนะสามารถจัดทีมเซลแบบผู้นำหัวเป็นเซลม่วง 2 ตัวก็ได้เลยเหมือนกัน ส่วนท่าไม้ตายเล็กนะครับหลังจากการ EZA เป็นการเพิ่ม defense ตัวเอง 30% 1 turn แล้วก็ greatly lower defense ศัตรูได้ด้วยนะครับ ซึ่งในการลด defense ศัตรูจากท่าเล็กนี่คือลด defense 50 เลยนะ ส่วนท่าไม้ตายใหญ่หลังจากการ EZA เนี่ยเป็นการเพิ่ม damage ตัวเอง 50% 1 turn นะครับ แล้วก็ lower ATK ศัตรูได้นะครับ lower damage ฝ่ายตรงข้ามได้ ท่าเล็กลด defense ส่วนท่าใหญ่ลด damage ศัตรูนะท่าใหญ่จะเป็นแนวที่ว่าเราตีแรงขึ้นศัตรูตีเบาลงประมาณนั้นนะครับ สามารถ debuff ได้ ซึ่งการ debuff จากท่าใหญ่นี่คือ debuff ATK ศัตรู 20%นั่นเอง และความสามารถ passive หลังจากการ EZA จะมีการตั้งต้น ATK Defense 120% นะครับ เพิ่ม Defense ตัวเองสูงสุดถึง 120%อันนี้ยิ่งมันจะบวกตามจำนวนเลือดของเรานะครับ ยิ่งเรามีเลือดเยอะเนี่ย Defense จะบวกเยอะตามจำนวนของเลือดเรา บวกตันที่ 120 นะ ไม่ได้มีแบบว่าไม่จำกัดจำกัดแค่ 120 นะครับ พร้อมกับเซลล์จะมีคิบวก 2 แล้วก็ ATK บวก 30%ต่อจำนวนศัตรูที่เราเจอ ยิ่งเจอเยอะยิ่งบวกเยอะนะครับ บวกต่อจำนวนศัตรู 1 ตัว 1 ตัวคิบวก 2 ATK 30 ถ้าเจอหลายตัวก็คือโหดมากๆนะครับใน SBR นี่แหละโหดมาก แต่ก็รู้กันนะว่า SBR เนี่ยมันไม่ใช่คอนเทนต์หลักของเกมแล้วอะผมว่าด่านเกมยาวเลโซนอะไรเงี้ยมันคือคอนเทนต์หลักมากกว่าอะไรงั้นก็คืออาจจะไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่ไอ้ตอนที่ว่ายิ่งเจอศัตรูเยอะยิ่งเก่งอะไรเนี่ย ความสามารถต่อไปเนี่ยเซลล์สามารถบวก ATK Defense 50%หลังโจมตีท่าไม้ตายได้ เป็นการบวกก้อนแยกนะทำให้ Defense และ Damage ของเซลล์เนี่ยแรงขึ้นเยอะมาก แล้วก็ความสามารถสุดท้ายในร่างแรกจะมีโอกาสในการตีเบิ้ลท่าไม้ตายที่ High Chance แบบไร้เงื่อนไข ทุกครั้งที่คุณโจมตีเนี่ยคุณมีโอกาสเบิ้ลไม้ตายตามมาทีหลังแน่นอน แต่ว่าจะติดโอกาสตรง High Chance หรือเปล่า ต้องให้คุกกี้ทำนายกันนะครับผม และต่อไปก็คือร่าง Evolution การพัฒนาร่างแบบสมบูรณ์แบบนั่นก็คือร่าง Perfect Cell นะครับผมต้องบอกว่าการแปลงร่างของ Cell มันง่ายขึ้นถ้ามันถูก buff นั่นเองเพราะของเก่าเนี่ยจะแปลงร่างได้ต้องเลือดที่ 30% หรือว่าต่ำกว่าเรียกได้ว่าสภาพปางตายแต่ว่าหลังจากการ EZA นะครับเขาเพิ่มจาก 30% เป็น 40% เพิ่มมา 10% ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่จำนวนที่เยอะมากแต่ก็ทำให้มันแปลงร่างได้ง่ายขึ้นนั่นเองพอเป็นร่าง Cell นะครับเรียกได้ว่ามันจะเป็นตัวละครที่โหดมากๆของตัวร้ายตัวหนึ่งเลยก็พูดได้นะผมพูดเลยว่าแม่งโคตรโหดอย่างท่าไม้ตายเล็กเนี่ยครับท่าไม้ตายเล็กของ Cell เป็นการเพิ่ม defense ตัวเอง 50% 1 turn และยังสามารถลด defense ศัตรูแบบ Massive Lower Defense ได้ซึ่งอันเนี้ยเป็นการลด defense ศัตรูแบบ 80% เรียกได้ว่าไม่แปลกใจว่าทำไมโกฮังถึงโดนท่านี้เข้าไปแล้วโกฮัง เจ็บแขนแบบแขนใช้ไม่ได้หนึ่งข้างอ่ะมันโดนลด defense ไป 80% นี่เองส่วนท่าไม้ตายใหญ่ของ Cell นะครับเป็นการเพิ่ม ATK Defense ตัวเอง 50% 1 turn แล้วก็ Greatly Lower ATK Defense ศัตรูได้เรียกได้ว่าทำทุกอย่างอันนี้จะเหมือนกับตัวของโกฮังเลยมั้ง ไอ้ท่าใหญ่อ่ะเหมือนโกฮังไซยะ2เลยเพราะว่าเอฟเฟกต์นี้มันดูคล้ายกันมากเลยเพิ่ม ATK Defense ตัวเอง 50 ลด ATK Defense ศัตรู 50 เหมือนกับโกฮังไซยะ2เลยนะครับเอฟเฟกต์เหมือนกันเด๊ะๆทั้งฝั่งตัวดีและฝั่งตัวร้ายเรียกได้ว่าสมศักดิ์ศรีมากๆนะครับ และความสามารถ passive ของเจ้า Perfect Cell EZA หลังจากการแปลงร่างนะจะมีการฮิวเลือดขึ้นมาครั้งแรกเนาะหลังจากการแปลงร่างเป็นร่างเนี้ยมันจะเลือดกลับมาเต็มหลอดอีกครั้งแน่นอนนะครับเป็นถัง E เวอร์ชัน Cell แล้วก็จะทำการสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วนะครับเปลี่ยนลูกแก้วสีในสนามยกเว้นสีม่วงนะให้กลายเป็นสีรุ้งสีอะไรก็ได้สีฟ้าสีแดงที่ไม่ใช่สีม่วงอ่ะเป็นสีรุ้งแล้วก็จะมีการตั้งต้นคีบวก6 ATK Defense บวก 180% นะครับมีโอกาส high chance ในการตีเบิ้ลท่าไม้ตายเพิ่มแบบไร้เงื่อนไขอีกแล้ว passive ในร่างแรกยังคงอยู่และความสามารถต่อไปของ Cell เนี่ยผมมองว่ามันโคตรโกงเลยเพราะว่า Cell เนี่ยจะสามารถป้องกัน damage ที่รับ 3% ต่อจำนวนลูกแก้วที่เก็บได้นะครับยิ่ง Cell เก็บลูกแก้วเยอะ การป้องกัน damage ของ Cell จะยิ่งมากขึ้นต่อบอล1ลูกอ่ะ 3% ยิ่งเก็บบอลเยอะยิ่งกัน damage สูงอันนี้คือโคตรดีจริงๆเนี่ยจะกลายเป็นว่า Cell เนี่ยมันจะสามารถรับไม้ตายได้นั่นเองแบบแท้งดีขึ้นตามจำนวนลูกแก้วที่เก็บได้เอาง่ายๆแล้วความสามารถต่อไปจะเป็นความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการเก็บลูกแก้วนะครับยิ่งเก็บเยอะเท่าไหร่เนี่ย Cell ยิ่งเก่งขึ้นตามเท่านั้นอย่างการที่ว่าถ้าเกิดว่า Cell เก็บลูกแก้วไป4ลูกหรือมากกว่านะครับลูกแก้วอะไรก็ได้นะสีอะไรก็ได้ถ้าเก็บ4ลูกหรือมากกว่า Cell จะได้รับโบนัส ATK Defense บวก 30% ตอนโจมตีเป็นการบวกตอนโจมตีนะครับไม่ใช่บวกตั้งต้นซึ่งการบวกตอนโจมตีเนี่ยเป็นการคิดคำนวณอีกอย่างหนึ่งทำให้มันแรงกว่าเดิมมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเก็บ6ลูกหรือมากกว่าจะบวก ATK Defense เพิ่มไปอีก 40% แล้วถ้าเกิดว่า Cell เก็บได้8ลูกหรือมากกว่าก็ได้รับโบนัส ATK Defense ไปอีก 50% และจะได้โบนัส damage สุดท้ายอีก 100% นะครับพร้อมกับโอกาสในการตีคีที่ High Chance ถ้าเกิดว่า Cell กด skill active หรือว่าเก็บหลอดไม้ตายเต็มหลอด 24 คิอันนี้คือความสามารถแบบตัวละคร ระดับ LR โดคังเฟสสมัยใหม่จริงๆนะผมเห็นหลายตัวละครแล้วที่ว่าแบบต้องเก็บ24คินะถึงได้ความสามารถตรงนี้ซึ่งตรงนี้แหละผมมองว่าเป็นความสามารถที่มันเป็นตัวระดับ top เกมอะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเจ้า Cell นะครับแตกต่างของโกฮังก็คือโกฮังเนี่ย active มันเป็นการใช้เพื่อแปลงร่างแต่ของ Cell เป็นการใช้เพื่อปล่อยคลื่นเต่าทำลายล้างโลกนั่นเองนะครับเงื่อนไขในการใช้ท่าไม้ตาย active ของ Cell ก็คือเจอศัตรู1ตัวแล้วก็ผ่านเวลาไป3 turn หลังจากการแปลงร่างเป็นร่างนี้นะครับใช้เวลาหน่อยนะซึ่งเวลาใช้ก็เป็นเอฟเฟกต์ในการโจมตีแหละทำ damage ฟรีไปกด active ปุ๊บสามารถโจมตี damage แบบ ยิงคลื่นเต่าเพิ่ม ATK 50% แล้วก็ Ultimate Damage เหมือนเดิมพร้อมกับลด Defense ศัตรูแบบ Massive Lower Defense ส่วนเรื่องการอัพเส้นทางของผมเนี่ยผมก็จะขอแนะนำให้อัพคีนำเหมือนเดิมกับโกฮังเลยเพราะว่าตัวพวกนี้มันตีแรงอยู่แล้วมีเบิ้ลจาก passive อยู่แล้วถ้าเราติดคีเมื่อไหร่อ่ะก็คือมันสามารถทำลายล้างด่านได้ง่ายๆเลยผมก็เลยแนะนำว่าอัพคีนำให้มันคีนำเบิ้ลตามประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตัวของ Cell เนี่ยผมจะปลดแค่3เส้นทางนะไม่ใช่ 100% นะปลดได้แค่3เส้นทางเท่านั้นแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับลิงก์10ยังลิงก์10อยู่เหมือนเดิมนะ Cell เนี่ยมีลิงก์ Big Bad Boss ซึ่งลิงก์เนี้ยจะเป็นตัวช่วยให้ Cell แม่งโหดระดับแบบมาเฟียบอสเลยแหละงั้นเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงสำหรับ Cell EZA ม่วงเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับบอกเลยว่าผมพร้อมทำคลิปมา หลายเดือนแล้วพร้อมวันนี้แหละวันนี้แหละเพื่อกูวันนี้แหละเพื่อคลิปดกคังคลิปอย่างนี้แหละมาครับมาถึงเวลาที่ต้องถึงคิวของเซลล์ม่วงกันบ้างดีกว่านะครับมาดูว่าเซลล์ม่วงเวอร์ไวจะแข็งแกร่งขนาดไหนคือผมไม่ค่อยได้ไปลอง test เหมือนกันเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะผมลองเล่นแค่โกฮังฟ้าไงแต่ว่า Cell เนี่ยผมไม่ได้แตะเลยดังนั้นเนี่ยผมก็คาดหวังเหมือนกันว่า Cell จะเก่งระดับหนึ่งนะมาลองดูกันนะครับแต่ว่าโอ้โห Cell ไปโผล่ turn 3เลยอะ รอยาวๆเลยผมจะขอกอไปช่วงนั้นเลยแล้วกันนะแต่ว่าประเด็นตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอาจจะได้แปลงร่าง Cell ว่ะ ผมอาจจะได้แปลงร่าง Cell ว่าผมจะเลือดต่ำกว่า 40% แล้วนะเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า Cell ผมได้เปิดมาแปลงร่าง turn แรกที่มันโผล่มาเลยนะ จะเป็นอย่างนั้นเหรอ เป็นปะเนี่ย ไม่เหมือนจะยังไม่ถึง 40% เหมือนจะนิดเดียวปะ ต้องรอดูว่ามันจะแปลงร่างให้ผมบอก เพราะว่าเงื่อนไขการแปลงร่างมันถูก buff ขึ้นมาไงกลายเป็น 40% นะครับ และเหมือนว่ายังไม่แปลงดูเลือดผมดิมันประมาณ 40% แบบ จึ๊กหนึ่งอ่ะ40 41% อะไรอย่างเงี้ย 45% อ่ะยังแปลงร่างไม่ได้แต่ว่าแม่งใกล้ใกล้จะแปลงร่างแล้วใกล้จะคลายร่างเป็น perfect cell แล้ว นะ ทำให้ตอนเนี้ยนะครับเพราะว่ามันมี passive ของ Cell ก็คือมันมีจำนวนการบวกATK Defense ป่ะเหมือนจะบวก Defense มั้งบวก Defense 120% ตามจำนวนเลือดนะตอนนี้เราเสียเลือดไปเยอะมากๆเลยทำให้เราเนี่ยมี Defense ที่ไม่ได้มากพอแต่ว่าอันนี้ขนาดเสียเลือดไปแบบ ประมาณโอ้เหลือ 40% อ่ะ ยังมี Defense มาหลัก 200,000 ได้อยู่เหมือนกันนะ Defense หลัก 220,000 เนี่ยครับ แล้วคือหลังยิงก็บวกจาก passive อีก 50% บวกนับแยกด้วยแต่ว่านี้คือเราเลือด low อยู่อะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ามันเลือดเต็มมันจะ defense ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวก็หาจังหวะทำแล้วกันโอ้โหแต่ว่า damage 8 ล้านเลยเหรอ8 ล้านนี่ไม่ได้มี support นะครับผม8 ล้านไม่มี support ไม่ติดเบิ้ลจาก passive ว่ะ แต่เบิ้ลจาก passive นี่คือติดก็คือติดก็คือดีเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นไม้ตายเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ใช่โอกาสในการตีเบิ้ลธรรมดาแล้วก็มีเป็นไม้ตายอย่างนั้นนะไม่เหมือนทุกตัวอย่างนั้นนะครับมันจะพอเวลามันติดเบิ้ลเนี่ยมันติดเบิ้ลก็เป็นเบิ้ลไม้ตายเลยก็เลยคิดว่ามันดูเอาแน่นอนได้ดีมากกว่า จะได้ไม่ต้องมานั่งลุ้นไงแบบเอ้ยเบิ้ลธรรมดาจะเป็นไม้ตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงนี่ถือว่าหรูใช้ได้นะ damage ดูดีมากเลยนะ ตีขึ้นหลัก8 ล้านได้นี่แบบโคตรมันเลยนะตึงเหมือนกันนะไม่มี sup นะครับยิง8 ล้านได้ไม่มีลิงก์ LR ด้วยไง ลิงก์ LR ไม่มีครับนี่ผมแบบผมเอา Android 17 18 แล้วก็16มาเพราะว่าจะเอามายืนใช้ลิงก์ LR นี่แหละ เพราะว่าทีมนี้ผมไม่ได้มี Lr เซลล์เหลืองไงอยากได้มานานไม่ยอมให้ผมสักทีเกมเซลล์เหลืองก็ไม่มีนะครับเซลล์แดงตัว support ก็ไม่มีไอ้ข้างตู้ซูเปอร์เบต้าก็เลยจัดได้แค่นี้แหละ <laughs> นะน่าเศร้าจริงๆ turn นี้นะครับก็ยังไม่มี sup เหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนจะมา มีเซลล์สีฟ้าที่ว่าแปลงร่างมันลิงก์ดีขึ้นอ่ะเนี่ยได้อยู่ประมาณกี่ลิงก์ ก็4ลิงก์ได้นะจะขาดลิงก์ขึ้นเต่าจะได้ว่าเซลล์ฟ้าไม่ได้ปล่อยขึ้นเต่าไง เซลล์ฟ้าไม่ได้มีลิงก์ขึ้นเต่าก็ต้องทำใจไปครับแต่ว่าเนี่ยลิงก์ดีกว่าเมื่อกี้มาดูซิว่า turn นี้ damage จะเท่าไหร่กันแน่นะครับแต่ว่า defense ตอนนี้อยู่ที่ 280,000สังเกตว่าจะดูถึกกว่าเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเราเลือดมากกว่าเมื่อกี้มากกว่า turn เมื่อกี้ไง ยิง8 ล้าน 4กันแล้ว เอาจริงนี่ยิง8 ล้าน 4ก็ว่าแรงนะถ้าเกิดว่าคุณโชคดีติดเบิ้ลจาก passive ก็แบบผมไม่รู้ว่า damage เบิ้ลไม้ตายจาก passive เวลามันตามเข้ามาเนี่ยมันจะตีดอกละเท่าไหร่ไงผมอยากเห็นว่าเวลามันเบิ้ลจากไม้ตายเนี่ยมันจะเบิ้ล damage ประมาณเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดว่ามันตีไม้ตายใหญ่8 ล้านใช่ปะ เบิ้ลเสร็จอาจจะเป็น6 ล้าน5 ล้านอย่างนี้เหรอ ผมว่าถ้าเป็น6 ล้านได้ก็ถือว่าแบบดูน่าประทับใจนะตี6 ล้านเบิ้ลไม้ตายอะไรเงี้ย แบบตีเบิ้ลไม้ตายจาก passive แล้วก็สามารถลุ้นจากกระดานเพิ่มได้อีกต่างหากด้วยนะครับของดีเลยครั้งนี้เราจะกลับมาเลือดเต็มหลอดแล้วนะครับทำให้ defense ของ Cell เนี่ยน่าจะเต็มพิกัดของมันแล้วมั้ง นะเลือดเต็มหลอด defense นี่ดูดีขึ้นเยอะเลยตั้งต้น 340,000 มี sup จากแมลงสาบเขียวตัวศึกชิง นะครับแล้วจังหวะตำแหน่งดีมากเลยปล่อยช่อง3เป็นช่องผีไปถือว่าดีแล้ว เพราะว่า Cell เขียวเนี่ยอย่าโดนแตะตัวดีกว่า บางมาก แต่ผมว่านะทีม Cell แม่งไม่ค่อยมีใครจะแทงดักหน้าได้ดีเท่าไหร่นะเพราะว่าเซลล์ม่วง LR ตัว EZA เนี่ย มันจะให้ถึกเต็มที่อ่ะก็ต้องยิงไม้ตายไปก่อนด้วยไงเพราะว่าต้องเอา passive บวก 50% ตอนยิงไม้ตายให้มัน defense หนาขึ้นนะครับ ถามว่าโดนดักหน้าได้ไหมมันก็แค่ 340,000 defense น่ะโดนดักหน้ายังโดนเจ็บได้ไงผมก็กลัวเหมือนกัน แต่ก็ต้องมา มันก็ต้องวัดดวงกันเอาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าถ้าเราเลือดต่ำเข้าไว้ก็คือจะได้ทำให้ Cell แปลงร่างได้ง่ายขึ้น คือผมว่า Cell ร่างแรกอะมันเก่งแล้วนะแต่แบบ มันดูแบบว่าอาจจะยังไม่ได้ เป็นตัวละครที่แบบขึ้นหิ้งมากแต่ damage มันก็แรงนี่หว่า9 ล้าน 6คือมันไม่ถึงขึ้นหิ้งหรอกเว้ยแต่ว่าร่างแปลงของมันน่ะ เป็นทั้งสองตัวแหละครับทั้งโกฮังทั้ง Cell อ่ะร่างแปลงของทั้งคู่แม่งโหดมาก คราวเนี้ยดูซิว่า Cell ของเราจะแทงไม้ตาย Cell ร่าง2ของด่านเท่าไหร่ 120,000ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าด่านนี้มันตีแรงไง นี่แหละพอเวลา Cell เราลั่นไม้ตายไปแล้วอ่ะ defense มันเด้งมาเยอะ ทำให้ Cell นี่คือสามารถพอแทงไม้ตายได้บ้างครับ มาลองดูกันถ้ามันติดเบิ้ลยังไงก็500,000เบิ้ลไม้ตายเพิ่ม นะขอติดเบิ้ลเถอะ damage 9 ล้าน 9ว่ะเอาว่ะ ไปขึ้นเตาปล่อยขึ้นฟ้าแล้วขอติดเบิ้ลด้วยอยากเห็นนะ ขอบคุณมากแล้วเบิ้ล6 ล้านจริงอย่างที่ผมได้หวังเลยครับนี่แหละถือว่าประทับใจ เพราะว่า damage จากการเบิ้ลไม้ตายนี่ถือว่าไม่เบาเลยนะ6 ล้านเนี่ย สวยว่ะ พอตีเบิ้ลเสร็จ defense นี่หนาขึ้นเยอะบอกเลยคือตอนนี้ผมอยากเลือดต่ำกว่า40เว้ยผมต้องปางตายอ่ะ ผมต้องห้ามตายแต่ว่าปางตายเว้ยซึ่งบางทีแม่งตายจริงไง นี่คือข้อเสียคือแบบบางทีแม่งตายจริงอยากจะเลือดต่ำกว่า40แต่บางทีแม่งตายก่อน โดนเตะจนตายก่อนอยู่ที่จังหวะของศัตรูจริงว่าศัตรูมันจะลงไม้ตายใส่ใครอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบมันจะลงใส่ใครไปลงใส่ตัวละครจุดอ่อนใน turn ก็ตายได้ นะครับ ไปลงใส่ตัวละครที่มันหนาเกินไปมันก็ตีไม่เข้าอีกอะแม่งทำบางทีจะทำก็ทำยากบทจะง่ายมันก็ง่ายอะจริง เนี่ยเหมือนจะได้ไหมเฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้หรือเปล่าเหมือนจะได้หรือเปล่ายังไง น่าจะไม่ตายนะน่าจะเกือบ200,000เอ้ยยังไม่ถึงอ่ะเฮ้ยถึงแล้ว ฮือเบ่งพลังเอ้ยตัวระเบิดเลย 40% พอดีทีนี้แหละครับราชาวายร้ายจุติเรียบร้อยแล้วนะครับ มา นี่ Perfect Cell ได้โผล่ขึ้นมาแล้วโอ้โห โอ้จะได้ว่ะเล่นช่องกลางเนี่ยดีสุดนะเล่นช่องกลางอย่างเงี้ยได้ลิงก์ LR ด้วย แต่ว่า Cell ฟ้าโดนดักหน้าไม่ได้ต้องห้ามให้ Cell ฟ้าโดนดักหน้านะครับ เดี๋ยวก่อนนะ คือตัวของเซลล์ม่วงนะครับถ้าอยากเล่นให้เก่งเต็มที่ไอ้ Perfect Cell เนี่ยเราต้องหาทางยังไงก็ได้อะให้มันเก็บไม้ตาย24คีให้ได้ถ้าคุณเก็บ24คีแบบนี้ได้นั่นคือ turn ที่โคตรจะ perfect เลยดังนั้นผมจะทำอย่างนั้นแหละ เราจะมาเป็น Perfect Cell ไปด้วยกันทุกคนเราจะกลายเป็น Perfect Cell ไปด้วยกันนะมา Perfect Cell เอ๋ยไม่ถึง24อันนี้ถึงลูกแก้วม่วงไป Perfect Cell Defense ตั้งต้น 250,000 นะครับเหมือนว่าผมเหมือนมันต้องเก็บลูกแก้วประมาณ8ลูกป่ะเพื่อเอาความสามารถ ATK Defense เต็มที่ผมจะวัดแล้วกันผมไม่รู้ว่าไอตัวช่อง3ตายยังไงหรือว่าจะตายหรือเปล่าผมไม่รู้แหละผมเอาเลยผมไม่สนด้วย ดิบจัดดิบๆกันเลยทีเดียวครับ แต่ไม่แน่นะพลังของ Cell แบบทั้ง2ช่องแรกอาจจะฆ่าตายก่อนนะแค่ Cell ฟ้านี่ก็ตีแรงเอาเรื่องเนี่ย8ล้าน9ล้านเนี่ย ถ้ามันตีเบิ้ลบ่อยคีบ่อยนี่คืออาจจะทำให้ Cell ฝั่งข้ามตายได้นะติดคีอีกหนึ่งครับโอเค Cell ม่วงเรา23ล้านโอ้ 24 คีมันขนาดนี้เลยเหรอวะเท่าโกฮังเลยอ่ะ โอ้โห เฮีย15 ล้าน แล้วผมไม่ติดคีไงผมไม่ติดคีอ่ะ ไม่ใช่ติดคีผมไม่ได้เบิ้ล passive ผมไม่ได้ติดเบิ้ลจาก passive เพราะว่ามีโอกาสเบิ้ลอยู่ตั้งแต่200,000อู้เกือบตายเกือบตายแล้วเกือบตาย เกือบตายแล้วไหมเนื่องจากเมื่อกี้ผมตายไปอันนี้ก็มาลองเล่นใหม่ในด่าน Red Zone โอเมก้าเชลลอนนะครับรู้สึกว่าอันนี้แปลงง่ายมากเพราะว่าผมพยายามให้ตัวเองดูตายได้ง่ายมากสุดแล้ว พยายามแบบตายตั้งแต่ phase แรกดูดิยังอยู่ใน phase แรกของไอตัวปลาดุกอยู่เลยนะครับซึ่งพอเราแปลงร่างเสร็จไม่ต้องกลัวเลยทั้งนั้น ฉันจะรีบจัดการนายเดี๋ยวนี้แหละเจ้าปลาดุกเอ้ย มาคราวนี้แหละครับผมคราวนี้แหละ ฉันจะลงทันแกเองจากที่แกทำฉันมาเมื่อกี้ทำสนักเลยเริ่มซะเกือบตายเก็บไป10ลูกนะครับ passive ทุกอย่างตันแน่นอน จะมีเพียงแค่ว่า link skill เนี่ยจะมีแค่ไม่กี่ลิงก์ใช่ปะล่ะก็มีแค่3ลิงก์เนาะแล้วก็ support ก็แค่ตัวเดียวนะครับ defense ตั้งต้น 220,000 ประมาณนี้ มาลองดูกัน 220,000 defense ก็น่าจะเฟี้ยวได้แหละหลังยิงมันบวก ATK เท่าไหร่อ่ะหลังยิงมันบวก ATK defense 50แต่ว่าเราไปเล่นดักหน้า เพราะว่าในจังหวะนี้ไม่น่ามีใครเล่นดักหน้าได้เท่าเซลล์ม่วงอะไร ผมว่าทีมเซลล์มันยังดูแบบไม่ได้แข็งแกร่งเท่าพวกทีมอื่นๆเนาะแต่ว่าตัวมันเองอะโคตรไปไกลแล้วอะ20 ล้านนะครับ ขนาด link face battle หรือว่า link LR ไม่มียัง20 ล้านได้เลย ตีเข้าไปลด ATK Defense อีก เสียดายไม่ยอมเบิ้ลให้เราเห็นเลยว่ะ ไม่ค่อยจะเบิ้ลเลยเนาะเซลล์เนาะ โอกาส 50% มันล็อกตำแหน่งเซลล์ผม ไม่เป็นไร You here shall be destroyed Active มาแล้วอ่ะใช้เลยไหมอ่ะไม่ใช้เลยว่ะผมจะให้เซลล์เขียวไปรับเลยผมอยากเจ็บตัวมากๆผมอยากกักไว้ผมยังไม่อยากใช้เลยอยากใช้ phase ท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยครับเก็บ8ลูกยิ่งเก็บเยอะนอกจากจะได้ ATK Defense เป็นตัว buff ขึ้นมาเนี่ยตั้งต้น 301,000 โอ้โห เซลล์นี่คือแบบหลังยิงมันจะถึกแบบถึกแบบถึกมากมากของมากที่สุดนะครับเพราะว่ามันมีทั้งอะไรอ่ะ มันมีทั้งการที่ว่าบวกหลังยิงโคตรเยอะเลยนะบวกหลังยิง 50% ใช่ปะล่ะติดเบิ้ลก็ถึกขึ้นด้วยแล้วก็มีทั้งการที่แบบว่า กัน damage reduction ต่อลูกแก้วที่เซลล์เก็บได้นะครับ เมื่อกี้เก็บไปตั้ง8ลูก damage 27 ล้านเกือบ30 ล้านแล้วโอ้โห ทำแบบว่าทำเป็น damage ว่าเล่นเลย18 ล้านเข้าจริงจัง18 ล้านโคตรแรงอ่ะแล้วในครั้งนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่แล้วเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งผมยังคงเหมือนเดิมนะผมยังคงกัก active เหมือนเดิมแต่ขอดูก่อนว่าจังหวะ turn เป็นยังไง มันเก็บลูกแก้วครบ8ลูกได้หรือไม่ผมถามแค่นี้เพราะว่า สิ่งที่ผมต้องการน่ะมีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นสำหรับเจ้าเซลล์ก็คือเก็บให้ครบ8ลูกแต่เหมือนจะไม่ถึงแฮะไม่ถึงจริงไม่ได้24คีด้วย งั้นผมอาจจะเปลี่ยนแผนโดยการกด Active เลยแล้วกัน เป็นการแก้งานนะครับผม แต่ว่า ได้อยู่ได้อยู่ แต่อาจจะไม่แรงมาก แต่อย่างน้อยก็มี support 30%อยู่นะครับ มาลองดูกันว่า active ของ Cell จะเข้าด่านของโอเมก้าเชลอน phase 2เท่าไหร่
お遊びはせんぞ。覚悟するがいい。地球ごと消えてなくなれ。
นั่นขนาดไม่คีนะ <laughs> นั่นไม่คีใช่ไหมโอ้โห เกือบ ได้ไป4.6 ล้านไม่คี คือการยิง active ของ Cell แบบมีโอกาสคีนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะ แต่เป็นโอกาส high chance ไง ต้องลุ้นให้มันติดเอาเอง ซึ่งก็แบบเป็นปัญหาเหมือนกันบางทีก็ไม่ติด เพราะบางทีถ้ามันติดอ่ะมันอาจจะแบบทำ damage ก้อนใหญ่มากๆได้เลยอ่ะ เมื่อกี้ขนาดไม่คีมันเข้าไป4.6 ล้านนะครับ4.6 ล้านนี่คือไม่ใช่ damage ตั้งต้นหรืออะไร แต่ว่าเป็นการยิงเข้าเนื้อของมันเลยอ่ะ คือเข้า4.6 ล้านถือว่าแรงมากขนาดที่ว่าไม่คีหรือว่าไม่ได้ชนะทางธาตุอะไร โอ้ยัง19 ล้านได้อยู่อีกเหรอ ว้าว เป็นเพราะว่าเรานั่นแหละ เรายิง active มันเลยได้ damage เพิ่มนะ ได้อีก100%ไม้ตายเข้ามาอุยสบาย Cell หลังยิงไม่ตายมันถึกปั๊บ60,000เองอ่ะชิวครับชิวชิวเลย ชิวชิวเลย มีทั้ง damage reduction แล้วก็บวกหลังยิงเออสบาย จะว่าไปผมอยากเห็นมากๆเลยนะว่าอีเฮ้ย ตายเอา คราวนี้นะครับ ผมจะมาลองเล่นกับด่านของ Cell แม็กใน phase สุดท้าย phase ที่ 3 เลยเพราะผมก็อยากรู้ว่า Cell แม็กกับ Cell เวอร์ไวม่วงเนี่ยมันเข้าปะทะกันได้ดีประมาณเท่าไหร่ แต่ไม่ได้24คีวันนี้ผมเสียดายมาก แต่ว่าการเก็บบอลเยอะนี่คือได้ damage reduction สูงตามบอลนั่นแหละ9ลูกนี่ถือว่าถึกขึ้นมาเยอะมากนะเนี่ย9ลูกเลยนะ เสียดายที่ไม่ได้ลูกแก้วตามสีว่ะ ผมจะ active 17 18 แล้วกัน active หนี ไปลุ้น turn หน้าว่า turn หน้ามันจะปล่อยช่องว่างช่องหนึ่งนะครับ จะได้ให้มันอยู่รอดได้แต่ turn หน้า 13 ล้าน อันนี้คือผมเล่นแบบว่าผู้นำตัวของเราเป็น Cell ฟ้า แล้วก็ยืมตัวเพื่อนเป็นเซลล์ม่วงเบอร์วายอีกตัวหนึ่งนะ ก็มีผู้นำเซลล์ม่วง 2 ตัวนะครับอุ้ยนี่ไงเขาเบิ้ลไม้ตายให้เราได้เห็นแล้ว แล้วเบิ้ลไม้ตาย 10 ล้านเลยนะ ก็ไม่เบานะ ตีเข้าสีไงชนะทางซาด ชนะทางซาดคืออะไรไหม <laughs> ทางซาด สีกับคำว่าธาตุรวมกันเป็นซาดว่ะ โคตรเจ๋ง แต่แบบอุ้ยไม่เอาเรื่องมากนะ การที่ว่า Cell ร่างแปลงตีคนเดียวเข้าไปขนาดนั้นน่ะ ได้ Cell แม็กมากี่หลอดวะน่ะ1 2 3 4 5 5หลอดเลยเหรอ เยอะนะ ได้5หลอดนี่เยอะมากครับ แต่ว่าเรื่องก็คงจะจบเพียงแค่นี้แหละครับ ต้องลาจากกันแล้ว ถ้าเกิดว่า Cell ตัวเพื่อนได้แปลงร่าง ผมว่าน่าจะมีสิทธิ์ฆ่าได้เหมือนกันนะ ให้ Cell เพื่อนติดโอกาสเบิ้ลเอาอะแล้วก็เก็บ24คีให้ได้อะเอ้ย ไม่แน่อาจจะฆ่าได้ไง แต่ว่านั่นแหละ มันยังแปลงร่างไม่ได้ ถ้าจะแปลงร่างเซลล์ม่วงได้แบบ2คนแปลงร่างยากมาก ไม้ตายเข้ามาครับ Cell ร่างแรกจะแทงไหวหรือเปล่าร่างแรกนะ 540,000 หลัก 500,000 อ่ะก็ได้นะ เพราะจริงๆ Cell ร่างแรกอยู่ในเกณฑ์ที่แทงไม่ตาย Cell max 500,000 ก็ผมว่าโอเคเพราะว่า Cell ร่างแรกไม่ได้มีการแบบ บวก damage reduction อะไรไงถ้าเป็น Cell ร่าง2น่าจะไหวชิวเลยเว้ยเพราะว่ามีการ damage มาให้แล้วก็ชนะทางธาตุอะไรอย่างนี้นะครับ นั่นแหละนี่คือความสามารถของเซลล์ม่วง LR WY เรียกได้ว่าเก่งขึ้นมาเยอะแต่ ด้วยคำที่ว่าเป็นตัวร้ายนะครับทีมมันน้อยกว่าทีมมันแคบกว่าทีมตัวดีแล้วก็คิดว่าถ้าจะเก่งจริงๆอ่ะเล่นให้มันเก่งอ่ะคุณต้องมีทีมให้มันครบด้วยไม่งั้นเล่นไม่ได้เล่นยากขึ้นก็คือคิดว่าเซลล์ม่วงเนี่ยเก่งแหละแต่ว่าทีมไม่ค่อยได้เก่งตามมันเท่าไหร่นะ ทีมมันตามเซลล์ม่วงไม่ทันอ่ะ เซลล์ม่วงมันเก่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือประทับใจกับด้าน damage มันมาก damage แม่งแบบ20ล้านได้สบายนะเก็บ24คีเมื่อไหร่20ล้านชิวๆเลย <laughs> เหมือนโกฮังเลยแต่โกฮังคือมันเบิ้ลได้ดีกว่าเบิ้ลบ่อยกว่าไงดูโกฮังจะสะใจมากกว่าเพราะว่าเซลล์ม่วงนี่คือต้องลุ้นโอกาส high chance เอาเองว่าจะติดไหม การเบิ้ลไม้ตายของมันนะครับนั่นแหละตามนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบสำหรับคลิปของ Perfect Cell LR Y นะครับใครมีความเห็นยังไงอยากจะลองเล่นไปแล้วหรือว่าใครได้ test แล้วในเซิร์ฟเวอร์ Japan อยากจะบอกอะไรก็บอกกันได้นะครับคอมเมนต์มาแชร์กันข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับความรู้สึกในการเล่นครั้งแรกของพวกเราเซิร์ฟ GB เป็นยังไงอธิบายกันมาได้คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไปเลยครับบ๊ายบายครับผม